สวัสดีครับคุณที่รักตอนนี้ผมอยู่สำนักงานเทศบาลเมืองเดช อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเราจะมาดูการทำเทียนโบราณมาดูว่าการทำเทียนโบราณเป็นยังไงแล้วท่านใช้อะไรวัสดุอะไรในการตกแต่งขบวนและที่สำคัญตรงนี้คือเป็น นางพญาเทียนโบราณเป็นเทียนโบราณขนาดใหญ่ ก็เรียกว่าเป็นเทียนโบราณ ขนาดใหญ่ โอ้ท่านเปิดด้วยช้างเอราวัณสามเสียน โอ้สวัสดีครับเจอครูช่างพอดีสวัสดีครับคุณธีรักครับและนี่คือครูช่างไอยเรศสารีบุตร เป็นไง อาจารย์ คือทำได้อลังการเถอะ
อ่าเป็นเป็นแนวความคิดของท่านนายกวุฒินันท์เทียมสุวรรณค่ะ
ครับผมว่า
ก็คือว่าท่านอยากท่านอยากจะช่วยอนุรักษ์
ฮะ อ่า
ต้นเทียนโบราณประเภทนี้ไว้ เพราะว่าอ่าปกติแล้วคนจะให้ความสำคัญกับเทียนประเภทแกะสลักกับเทียนตีพิมพ์มากกว่า
แมน พี่น้องครับคันบ่เฮ็ดไว้หลงลืมไหลลืมแล้วก็สิหายไปในเวลานี่เลยมาเฮ็ดห่วมรักษาเทียนโบราณไว้น้ำกันครับเชิญท่านอาจารย์
เฮ็ดบ่เฮ็ดธรรมดาค่ะเฮ็ดแบบใหญ่ไปเลย
เรียกว่านางพญาเทียน
นางพญาเทียนโบราณค่ะ ขนาดตอนนี้วัดจากข้างหน้าถึงท้ายรถเนี่ยยี่สิบเมตร ความสูงห้าเมตร
คุณธีระฮะจาก หัวขบวน
ห้าสิบห้าเมตรเก้าสิบเก้าเซน
ห้าเมตรเก้าสิบเก้าเซน
สูงจากพื้นหอดยอดบุษบก
แสดงว่าย่ามเอาไปนี่ต้องเอายอดมุสบุกออกก่อนเพราะว่า
ต้องถอดยอด ยอด
ถนนมันเดินได้แค่ห้าเมตรห้าสิบเซน
แม่แม่ต้องถอดยอดค่ะต้องถอดยอด
ฮะ อ่ามามาเล่าสู่ฟังหน่อยอาจารย์
ได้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 
อันนี้ก็เป็นช้างเอราวัณ
เป็นช้างเอราวัณสามเสียนอัญเชิญตราสัญลักษณ์วปลแล้วก็ทำจากใบลาน
ฮะ ก็ เออนี่นี่คุณธีรักนี่ใบลานทั้งหมดนะเนี่ยเนี่ย
ใบลานทั้งหมดค่ะ ใบลานทั้งหมดพับ
ฮะ ฮะ
พับด้วยนะคะ ไม่ใช่ตัดติด อันนี้เป็นงานพับ
ฮะ แล้วต้องมาพับ
พับค่อยสักเนาะ
ไม่ใช่พลาสติกด้วยนะลูกหลานเอ้ย ลูกหลานอาจจะไม่รู้ว่าใบลานต้นลานเป็นยังไงต้นลานก็คล้ายๆต้นตาลน่ะเนาะ
คล้ายๆต้นตาลค่ะอยู่เดชอยู่อำเภอเดชเราจะมีอยู่ที่วัดหลวงเมืองเก่า
อ่าใบมัน โอ้เป็นป่าเลยมันเถอะป่าป่าใบลาน
มีเป็นป่าเลยแต่ว่าเวลาเขาเอามาเฮ็ดงานจริงดิก็จะบ่พอเขาต้องสั่งซื้อจากทั้งอื่นมานำเพราะว่าเขาใส่ปริมาณหลายแห้ง
ใช่ส่วนมาก จะต้องเอามาจากนู่นละและข้างล่างนู่นละ <laughs> ที่กำลังเป็นปัญหากันอยู่นี่แหละ
จ้ะ
เพราะว่าเขายังมีต้นตาลต้นลานเยอะ
แล้วก็ตรงตรงทัดมาเนี่ยจะเป็นตาสัญลักษณ์งานร้อยยี่สิบ
บางศูนย์ อ่า สี่ปี
สี่ปี
เทียนพรรษาอุบลฮะแสดงว่านี่จะเอาเป็นตาสัญลักษณ์ร้อยยี่สิบสี่ปีเนาะตรงบางศูนย์
แม่ ใช่ถัดมา
ปกติถ้าอันนี้เราจะเรียกส่วนมากก็เรียกบางศูนย์ฮะ ถัดมาก็มีพญานาคเนาะ
เป็นพ ญานาค
อ่าพญานาค เกี้ยว
นี่เป็น คชนาคาเป็น
อ่า
นาคหัวหัวช้าง
อ่าช้างหัวเป็นช้างตัวเป็นนาค
ตัวเป็นนาค
ก็เรียกว่าคชนาคาอันนี้ก็นาคทั่วไปเนาะ
ใช่ใช่
ครับก็เกี่ยวกันอยู่ เกี่ยวกันก็หมายความว่าพันกันนะคุณนิรักภาษาอีสาน
พันกันมาก
ภาษาภาษาบ้านอีสานบ้านผมเอิ้นว่าเกี่ยวนี่เข้าใจเลยก็คือพันกันล่อง
แมนจ้ะ แล้วก็ตรงองค์พระที่ตรัสรู้นี่ก็จะเป็นจีวรสบงจีวรเนี่ยจะติดจากล่างไหม
อ่า ฮะ โอ้คุณจิรักตรงนั้นเป็นรังไหมนะคุณจิรัก
เป็นลังไหมสีเหลืองๆทีละอันเล็กๆค่อยเอามาติด
อ่า อ่าอ่า อ่าโอเคใช้รังไหมเนาะ
จ้ะ ลังไหมนี่ก็จากโครงการพระพันปีหลวงอยู่วลีนเฮา
อ่าก็คือ
ไปซื้ออยู่หัน
ฮะ
จ้ะ
ก็คือหลังจากเขาเอารังไหมมาต้นสาวเอาไหมแล้ว
เอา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  เอาเอาโตดักแด่ออก
อ่าเอาตัวแรกๆออกแล้วก็สาวเอาไหมเสร็จแล้ว
สาวเอาไหมแล้วก็เอาล่างมันมาติด
เหลือรังอ่าเอาเอารังมาใช้แล้วรังมันก็จะ บอกว่าเหลื่อมเนาะบ้านเขาบอก
แม่
รังนี่เขาจะมารังมาเรืองนะคุณที่รักโอ้แล้วแล้วตรงตรงนาคเนี่ยบัตรบัตรบัตรสันนาคนี่เขาเสียวอย่างแต่งปัตตานี
อ่าสันหลังนาคนี่จะเป็นเปียพักตบ อันนี้ที่เห็นนี่จะเป็นพักตบพักตบชวาด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะฮะ
เนี่ยผักตบชวา
ฮะฮะนี่คุณที่รักครับตรงนี้เป็นผักตบชวา
ผักตบชวา
ฉะนั้นคลีบตรงนี้ท่านก็จะเอา
จะมีเปียผักตบแล้วก็สนฉัตรสีเขียวมาตัดกัน
เอาผักตบมา โอ้เอาสนฉัดมามาตัดอีกด้วย
ให้สีเขียวเป็นสี
อ่า
ที่ที่ยังบ่ติดเพราะว่าเดี๋ยวสนฉัตรมันจะแห้ง
แห่งแมน
มันจะเหี่ยว
ต้องใกล้มือ
ต้องใกล้ๆมือเอามาติดอีกที่นึง
ฮะ เพื่อเพื่อกันเสียเอาเขาเขาเมืองเมืองอะไรไม่ติดในเมืองกัน
จะอันนี้จะเอาเข่าวันที่แปด
วันที่แปดโอเคก็แสดงว่าที่วันที่เจ็ด
ค่ะแล้วก็จะไปตกแต่งดอกไม้สดแล้วก็ตกแต่งอย่างอื่นทั่วไปอีกจะตกแต่ง
เออ ประมาณเย็นวันที่เจ็ด
อุบลวัสดุ
ฮะอ๋อไปไปตกแต่งในเมือง
ในกลางคืนวันอุบลวัสดุแล้วก็
เออ ฮะ
ตอนวันที่เก้าตอนเย็นค่อยเลื่อนเข้าทุ่งศรีเมือง
ครับ แสดงว่าวันที่เจ็ดตั้งแต่วันที่เจ็ดเย็นวันที่แปดเย็นไปดูได้ที่อุบลวัสดุเนาะ
เอ่อวันวันวันที่เจ็ดเย็นยังอยู่ที่นี่วันที่แปดเย็นอยู่ที่เดช
ที่นี่แปดโอเค อยู่ที่อยู่ที่เดช
อยู่ที่เดชแต่ว่ากลางคืนของวันที่แปดเคลื่อนเข้าแล้ว
อ่า โอเค
ดูได้ที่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 อุบลวัสดุ
อุบลวัสดุเนาะครับผมหมายว่าเช้าก็อยู่อุบลวัสดุ
ใช่
อ่าตรงนี้ก็เป็นบุษบกที่จะเป็นอ่า
บุษบกนี่จะเป็นทรงอีสานโดยเฉพาะเลยค่ะ
แมนผมเมืองแล้ว บุษบกคุณที่รักอ่าจะเป็นทรงอีสานเพราะว่าออกค่อนข้างค่อนข้างอ่าอะไรล่ะ ค่อนข้างโยมากค่อนข้างเรียวเรียวเรียวเยอะว่าพูดง่ายถ้าบุษบกภาคกลางเขาจะความชันตรงนี้จะจะไม่ชันมาก
เขาจะตรง
อ่าจะตรงค่อนข้างตรงคือคือรถเหลี่ยมนิดเดียว
ค่ะเขาจะตรง เขาจะเป็นแนวอีสานเลย
ฮะไออีสานเรานี่รถเหลี่ยมแบบรุนแรงฮะปลายก็จะมีปลายสูงขึ้นไปอีกแต่ต้องถอดออก
ถอดออกค่ะตอนนี้ถอดออกอยู่
ฮะ เพราะเดี๋ยวคล้องสายไฟฟ้าคำว่าคล้องคือแปลว่าเกี่ยว
บ่บ่บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านสะพานลอย
อ่าครับผม
สะพานลอยหน้ามออุบลกับหาเมตรห้าสิบ
ก็ ฮะโอเคอันนี้ก็เป็นช้างแล้วอะไรที่มาคายนาคตัวนี้จะเป็นตัวอะไรปากแดงๆนี้
ตัวนี้คชสิงห์
ฮะ
อ๋อตัวนี้เป็นหน้าคาบค่ะเป็นตัวคาบ
เป็นนาคอ๋อเป็นนาคคายนาคฮะ
ใช่
โอเคก็เป็นนาคเหมือนกันเนาะ
เป็นหน้า
อันนี้เป็นคชสิงห์ก็คชสิงห์ก็คือหัวเป็นช้างตัวเป็นสิงห์
ใช่
ฮะ เสร็จแล้วข้างบนก็คือม้ากันทกะ
หมากันทกะ
ก็มีเจ้าชายศีรษะทรงม้ามีนายฉันนะคนคนคนเลี้ยงม้า ตามตามมาเนาะ
เสด็จออกบวช
ติดตามมาอ่า ก็จะ
ส่วนตรงที่ว่างๆนี่ก็จะเป็นบายศรีเป็นงานใบตองสดสูงสองเมตรห้าสิบ
โอ้ ฉะนั้นก็ใกล้วันอาจจะถึงจะเอาขึ้นได้ฮะ
ถึงจะทำขึ้น
ฮะไม่งั้นจะเหี่ยวจะแห้งก่อน
อันนี้ไม่ได้
ฮะอ่าอ่าโอ้ยงามงามงามข้างหลังก็เป็น
เป็นกระหนกหัวหน้า
หางนาคเนาะ กนกหัวนาคอ๋อเป็นหัวนาคฮะไม่ใช่หาง
หัวหน้าค่ะเป็นหัวหน้าหันหลังออกไป
ฮะกนกหัวนาคฮะ หัวนาคเอ่อยื่นไปฮะอันนี้ก็เป็นหางนาค
ค่ะ
อันนี้ของที่ไหนนี่มาฝากทำ
อันนี้ของวัดชัยอุดมค่ะ
ฮะนี่ฮะคุณลักษณ์ตาสัญลักษณ์ของ
อันนี้ได้ โบราณขนาดเล็ก
ของพระเจ้าอยู่หัวฮะก็คือตาวปร
ใช่ บปลแล้วก็รองพื้นด้วยผ้าลายขอพระราชทาน
ฮะ ฮะ โอ้ของของสมเด็จพระเทพเป็นผ้าลายขอ่
ใช ค่ะ
อ่าอันนี้ของวัดชัยอุดม
อันนี้วัดชัยอุดมได้อันดับสองเทียนโบราณขนาดเล็กปีที่แล้ว
ฮะ ฮะ ฮะนี่ฮะคุณที่รักเทียนโบราณท่านจะทำอย่างนี้ท่านก็เอาแท่งเทียนเนี่ยมาต่อต่อต่อกัน
ใช่เป็นเทียนเล็กๆเอามาเอามามัดรวมกัน
ฮะมาต่อกัน ตรงนั้นอาจจะเป็นแท่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยประมาณสิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วประมาณนี้หรือแปดนิ้ว
อันนั้นขนาดเทียนเท่ากันแต่ว่าความอ้วนของตัวลำต้นใหญ่กว่า
เลย อ๋อ ไม่แต่ขนาดเทียนก็เทียนเล็กๆแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเค
แล้วก็ตกแต่งด้วยเทียนฟั่น
อ่า
บานเท่าเอิญเทียนเวียนหัวคาคิง
เทียนเวียนหัวเทียนฟั่นคือขนาดเล็กๆขนาดประมาณครึ่งเซนนะคุณที่รักเขาก็จะเราก็จะเอาขี้ผึ้งมาฟั่นเสร็จแล้วก็เอาเอาขนาดศีรษะเพื่อทำการสู่ขวัญถ้าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทำเป็นคู่
แม่นค่ะ นี่ค่ะ แม่น บ้านบ้านเท่าเอิญเทียนเวียนหัวคาคิง
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ
ฮะส่วนมากเป็นสีขาวบ้านบ้านเราถ้าใช้กันจริงๆฮะ
แม่นค่ะ แต่ถ้าสีขาวมันจะดัดไม่ได้แต่ถ้าเป็นลักษณะสีนี้มันจะดัดได้
ต้องพึ่ง ฮะ อันนี้อันนี้พูดง่ายใช้อ่าอันนี้ใช้เอาฝรั่งเรียกว่าแว็กแล้วก็คือใช้ใช้อ่าขี้ผึ้งแต่ถ้าขี้ผึ้งแท้สีสีขาวๆนั่นโอเค
แม่นค่ะแม่น
ฮะ อันนี้ไปประมาณเทียนไขนะฮะ
แล้วก็ฉากหลังก็จะเป็น
ฮะ
อ่า
วันอ่าอ่า ทรงปฐมเทศนาแน่ๆฮะมี
ใช่ปฐมเทศนา
ที่ป่าอิสิปมฤคทายวัน
ใช่ค่ะ
ถ้ามีกวางตัวหนึ่งก็จบเลย จะแสดงถึงป่าอิสิป
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ฮะ
อันนี้พระเนี่ยเป็นไม้แกะสลักนะคะ
ฮะ ฮะโอ
เป็น้ไม้
เป็นไม้แกะสลักเนาะฮะ
เป็นเนื้อไม้แกะสลัก
เดี๋ยวก็ค่อยติดลายลงไป
ค่ะใช่
ฮะ ก็ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน
แล้วก็ตรงตรงกลีบบัวนี่ก็จะเป็นลังไหมนะคะเล็กๆเอามาตัดแล้วก็มาพับ
ฮะ โอ
อันเนี้ย
้ ฮะ
เป็นลังไหม
จาน ฝากเลย
<laughs> ฝากให้ อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะได้ซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างกินนารีทีมนะคะ
กินนารีทีม
ซึ่งเฮ็ดต้นเทียนโบราณมาแล้วสิบหกปีนะคะได้แชมป์อุบลราชธานีตั้งแต่ปี
ฮะ
สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า
ฮะ ฮะ
นะคะได้แชมป์มาหกปีซ้อนแล้วการหลังจากนั้นมาก็จะได้ลอกแน่นะคะแต่ขนาดเล็กแน่ก็ได้เฮ็ดมาแต่ว่าปีนี้อยากให้ติดตามว่า
ฮะ ปีนี้อลังการจริงๆนะยอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมอยากมาทันทีเลยผมก็อยู่ในเมืองนี่ไม่ไม่ได้คิดอะไรจะมาเดชแต่นี่ต้องบอกต้องมาเห็นเห็นต้นเทียนโบราณท่านทำอลังการกัน
ปีนี้ที่สุด เป็นนางพญาเทียนโบราณพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้น่าจะใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานีหรือประเทศไทยก็ว่าได้ของโลกก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับคุณที่รักฝากไว้และนี่คือระดับครูบาอาจารย์ครูช่างไอเยเลศสารีบุตร ขอบคุณมากครับคุณครูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย คุณที่รักอย่าลืมฮะชอบคลิปแบบนี้ นอกจากพาไปดูแล้วยังมีรายละเอียดมาเล่าสู่ฟัง อย่าลืมกดติดตามช่องฟ้าบ่กั้น กดไลค์กดแชร์ไป และที่สำคัญถ้าคุณที่รักกดกระดิ่ง ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนคุณที่รักทันที ไปแล้วรักทุกคนเลย สวัสดีครับ โอ้งามงามอาจารย์งาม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 มัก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 ได้เลย
จ้ะ
จริง
เฮ็ดตั้งแต่เมษาลืมบอกระยะเวลาสามเดือน
สามเดือนสามเดือน
สามเดือน
ก็รายละเอียดมันเยอะฮะคือ
รายละเอียดอันนี้มันพับ
คือมัน ฮะ
มันต้องคนเดียวพับนะคะ อันนี้พับคนเดียวเลย
อ่า อ่าฮะต้องพับไปเรื่อยๆแล้วพับแล้วก็ต้องติดเลยพับแล้วไม่ใช่ว่าเอามากองไว้แล้วจะค่อยมาติด
พับ บอค่ะพับพับแพ็กไว้ก่อนพับแล้วก็ใส่ถุงกันเชื้อราไว้
ฮะ ฮะ โอเคฮะได้ได้อ่า
แล้วก็ ใกล้ๆมือนี่ติดเนี่ยก็คือติดทีละอันต้องหยอดปืนกาวด้วยค่ะ
แล้วก็แม็กอ่า ฮะ อ่าฮะอ่า
ปืนกาวฮ้อน
ฮะ
หยอดแล้วก็ติด
โอเคเทคนิคก็คือพับไว้ก่อน
พับใส่ถุงไว้ก่อน
อ่าแล้วค่อยมาเอาปืนกาวติดไม่ได้ใช้แม็กติด
ใช่ ไม่
อ๋อ
อันนี้แม็กแม็กนี่ก็คือพับเย็บ พับเย็บ พับเย็บ
พับเย็บเฉยๆโอเค
ใช่
ฮะโอ้งามงามงามเมื่อต้องว่าละเรื่องที่หนึ่ง <laughs> ผ่าน
นายกเพิ่นบ่ได้เน้นเรื่องประกวดค่ะ เพิ่นเน้นให้เขาแบบกลับมาสนใจเทียนโบราณ
มีส่วนร่วม แม่น
เพราะว่ามองถูกมองข้ามหลายจั่งซี้นะค่ะ
อ่า คุณที่รักของเก่าเฮาบ่เอามาเว้าบ่มาเบิ่งมาเฮ็ดเฮาก็สิหลงลืม
อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าปี สองพัน วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เทียนที่แห่ประเภทแรกคือเทียนโบราณ
อ่า แม่น
นะคะ
ก็คือเอาเทียนหน่อยๆมาต่อต่อต่อกันเอเอก็อาจสิมีเอาเอาจาก
เอใบตองมาลองกองแก๊กน้อยๆ
เบใบตองอ่า อะไรเจาะเจาะกาบกล้วยที่แทงหยวกใช้วิธีแทงหยวกในภาคกลางเรียกบ้านเฮาก็อ่า
แม่นค่ะ บัดนี้วิวัฒนาการมาเพื่ออยากให้